พยายามทำไปเถอะความดี มันมีผลแน่นอน และเป็นผลดีที่ ทำให้เราเนี่ย ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ วันวันหนึ่ง คนเราทั้งหมกมุ่น อยู่กับการกระทำคุณงามความดีมีแต่ความสุข ตรงกันข้ามทำหมกมุ่นกับการทำความชั่วมีแต่ทุกข์ มันร้อน มันหาความสุขความสบาย สักน้อยก็ไม่มี นั่นถึงบอกให้ทุกคน ตรวจตราดูตนเอง ตลอดเวลา ค้นหาตัวเองให้เจอ แนวทางของตัวเอง จะเดินไปสู่แนวทาง ที่เป็นมรรคเป็นผลอย่างไรนะค้นหาให้เจอ ต้องทำอย่างไรกับตัวเอง ถึงจะทำให้เกิดความสุขได้ ทุกคนมีวิธีการ ด้วยกันทุกคนอ่ะมันจะต่างวิธีกันอย่างไรก็ตาม ขอให้ทำแล้วมันถูกต้องกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันติดขัดตรงไหนก็ใช้หลักธรรม กล่อมเกลามันซะ เช่นคนเรามันติดอยู่ในความรักความชัง ก็ใช้อสุภะ พิจารณาที่ตัวเรานั่นแหละ ไม่ต้องตัวใครอื่นหรอก ชีวิตของเราต้องเป็นอย่างนี้ ต้องแปรสภาพเป็นอย่างนั้น มันต่างกันที่ว่า เขาตายก่อนเราเรามันตายทีหลัง แต่ที่แน่ๆเราก็ต้องตาย เราก็ต้องเน่าต้องสลาย ต้องแปรแปรสภาพไปตาม ความเป็นจริง เขียวค้ำหงิกงอ ดูไม่ได้ เนี่ยเหมือนกันหมด เนี่ยความรักความชังมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ความรัก มันเกิดขึ้นโดยความ บริสุทธิ์ใจนะมันอีกเรื่องหนึ่ง เราพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่รู้จัก ขัดเกลาตนเองบ้าง ในบางครั้งบางคราวบางโอกาส ที่ทำให้ เราสบาย ไม่หมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้น จะเป็นโลภโกรธหลงอะไรก็ตามเถอะ รู้จักยับยั้งชั่งใจ ขัดเกลาตนเองบ่อยๆ มันก็จะค่อยๆหมดไป คนเราทำไมมีความมักมาก สักอย่างเดียวความพอดีมันก็เกิดขึ้น มนุษย์ทุกคน ถ้ามีความโลภเมื่อไหร่ก็พังมานั้น ขยันกับโลภไม่เหมือนกัน ขยันมันเป็นสุจริต มันเป็นการงานสุจริต นะ ทำด้วยวิริยะอุตสาหะ ความโลภเนี่ยคือมัน อยากจะได้เปรียบคนอื่นเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเบียดเบียนคนอื่น เป็นคนเห็นแก่ได้ มันจะมอมเมาตกไปสู่อบาย มันจะเป็นโลภเป็นโกรธเป็นหลงทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสตัณหา อามาคุณทั้งห้ารูปเสียงกลิ่นรสอะไรก็ตามเถอะ ขอให้เรารู้จักตัวเองขัดเกลาตนเอง ให้สิ่งเหล่านี้มันสลายไป ให้มันหมดไป มีก็ให้น้อย น้อยก็ให้หมด การปฏิบัติธรรมเราก็มีผล มันพูดอยู่เสมอว่าสงบกายสงบวาจาสงบใจ ไม่ใช่แค่นั่งเฉยๆเนี่ยเราสงบแล้ว มันต้องสงบทุกอิริยาบถ สงบกายสงบวาจาสงบใจ ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเราสงบหมด ให้รู้จักใช้สติปัญญาไปในทางที่ถูกที่ต้อง ในการงานแล้วก็ประเสริฐสุด ขันติ คือคุณธรรมอันยอดยิ่ง ยอดเยี่ยม ทำไรก็ให้อดทน จะเป็นศีล สมาธิปัญญาศีลภาวนาก็ต้องอดทนในการกระทำ จำไว้ว่า เราจะเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ดีอย่าหวั่นไหวไปกับโลกธรรม เรารู้อยู่แล้ว มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ เนี่ย มันเราเรารู้อยู่แล้ว มีสรรเสริญมันก็มีนินทา อะไรที่มันรู้อยู่แล้วเนี่ย เราจะได้ไป เดือดร้อนกับมันทำไม มีสุขมีทุกข์ มันของคู่กันพวกนี้โลกธรรม บางครั้งได้ ทุกข์บ้างก็ บางคนที่จิตใจหวั่นไหวง่ายก็ทนไม่ได้ เพราะไม่ไม่ได้มีหลักของการปฏิบัติธรรม คือไม่เข้าใจหลักของความเป็นจริงถ้าเข้าใจหลักของความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันทำให้จิตเราหวั่นไหวไม่ได้แม้แต่สักนิด เหมือนเรารู้ว่าเนี่ยจะมีคน แกล้งหลอกผีเราเนี่ยเรารู้ก่อนแล้วว่าจะมีคนแกล้งหลอกผีเรา เราเดินไปอยู่ๆเขาฮกออกมาจาก ที่มืด แมกไม้ กองฟืนไฟอะไรก็ตามเราไม่ตกใจเนี่ยมันรู้ก่อน มันรู้ว่าเดี๋ยวจะมีคนหลอก มันไม่ต่างอะไรเหมือนเรารู้เรื่องโลกธรรม เหมือนเรารู้ว่ามีเกิดแล้วมีดับ มาแล้วก็ไป เนี่ย มีแล้วก็หมดเนี่ย เนี่ยคือนี่คือสัจธรรมนี่คือความจริง คนเราเมื่อรู้เท่าทันอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาที่มันเกิดไม่ต้องตกใจ ตั้งสติให้ดีแล้วปัญหาตัวนั้นเราจะแก้ได้ ทุกอย่างไป ยิ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมรู้จักแก้ปัญหา จิตของตนเอง ก็จะบรรลุธรรมได้ง่าย ขอให้นักปฏิบัติธรรมจำไว้ อย่าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ยังมีกิเลสเย่อหยิ่งจองหอง อย่าเป็นคนหลงตัว เห็นแก่ตัว คนเราถ้าเห็นแก่ตัวหลงตัว แล้วก็ไม่มีคุณธรรมเป็นนักปฏิบัติธรรมไม่ได้ ดูเหมือนคนบางคน พอมีเขาหน่อยก็ มองไม่เห็นหัวคนอื่น อะไรที่ได้เปรียบเขาแล้วเป็น ความชอบใจ เนี่ยคนไม่มีคุณธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าพยายามสกัดสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ว่า ให้รู้จักเจริญเมตตาเข้าไว้ เจริญพรหมวิหารเข้าไว้เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนดีมาก เพราะนั้นหลักธรรมใดๆก็ตามถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติ ตามศาสนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วประเสริฐจริงๆชีวิตเราได้รับความสุขมากมายมหาศาล มันเป็นโลกุตระสุขสุขที่เหนือกว่าชนชาวโลก ว่าชนที่อยู่ในโลกิยะโลกทั้งหลายทั้งปวง เราเห็นคนที่เขาใส่เสื้อผ้าสะอาดไหม ใส่สูทวับสะอาดเรียบกริบแหมดูดี ใส่แล้วเท่ มันก็เหมือนคนที่ปฏิบัติธรรมดีมีศีล มีสมาธิมีปัญญานั่นนั่นคือสิ่งที่เทวดาเขามอง แล้วสรรเสริญ ติดบางคนปฏิบัติธรรม ยังมีความหวั่นไหวใน เรื่องของโลกมาก มันถึงไม่บรรลุ มันถึงไม่ก้าวหน้า ถึงไม่ทรงไว้ซึ่งธรรมทั้งหลายที่เคยปฏิบัติ เหมือนคนมีทรัพย์แล้วไม่รู้จักเก็บรักษาทรัพย์ มีแล้วก็หมด มีแล้วก็ทิ้ง ไม่เห็นคุณค่าเหมือนไก่ที่ไม่เห็นคุณค่าของพลอย คนก็ขาดสติ จนเลอะเลือน เห็นดำเป็นขาว เห็นในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรกลายเป็นเรื่องถูกควร ประพฤติปฏิบัติ นอกกรอบหลักของความเป็นจริง จะบอกว่ากิเลสมันพาไป ตัณหามันพาไป ความโลภโกรธหลง มันพาไป สวะทั้งหลายมันทำให้พาไปไม่ใช่ จิตใจของเรามันไม่มั่นคงในธรรมต่างหาก อะไรที่ได้ยินได้ฟัง มันทำให้ประเทืองปัญญาจงรักษาไว้ เอาเป็นว่าอันใดที่ เห็นเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านทุกคนก็ก็เก็บรักษาไว้ จดจำไว้ อย่าลืมว่าการเวลามันไม่ย้อนกลับ ให้จดจำไปเป็นวิชาความรู้เถอะ วันหนึ่งอาจจำเป็นต้องใช้ ในวิชาความรู้ที่เราได้ เก็บกลักไว้มีไว้ สิ่งอันใดที่นักปฏิบัติธรรมอย่างเรายังไม่ทำเร่งรีบทำซะ ถ้ากิจอันใดเห็นว่าทำแล้ว จบแล้ว ก็หยุด ต้องทำกิจในสิ่งที่มี เหตุผลมรรคผลให้มากที่สุด สร้างตัวสร้างตนเอง ให้สู่ความเป็นพุทธะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานให้ได้ ในแต่ละวันที่มันจะผ่านไป ขอให้เราทำความดีให้เต็มกำลังความสามารถ ที่เรามีความสามารถจะทำได้ จำว่าสังขารคือสังขาร มันจะเมื่อยบ้างเจ็บบ้างปวดบ้าง แต่ใจเราต้องไม่ปวดใจเราต้องไม่เจ็บใจเราต้องไม่เมื่อย ดูนักมวยมันชกกันสิ ใจมันจะบอก กับตัวของมันเองว่า ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ทั้งมันก็เจ็บนั่นแหละ แต่เมื่อมันตั้งจิตได้ดีแล้ว มันก็จะชนะในที่สุด นัก ภาวนาสมาธิก็เช่นกัน สังขารเนี่ยคือกรรมฐานอย่างดีมันทำให้เราได้รู้ ชัด แจ้ง รู้จริง ไม่ต้องตกแต่งอ้างอิงอะไรเลย เห็นว่าเราทุกข์มันทนได้ยากก็คือสังขาร นี่ขนาดมันแค่เมื่อย เท่านั้นเอง ยังไม่ถึงการเจ็บไข้ยังไม่ถึงการร่วงโรยลา นั่นมันต้องผจญ กับสิ่งเรา นั่นแน่นอน มันถึงบอกให้ทุกคนเร่งรีบปฏิบัติ เพื่อทำจิตให้ออกจากสังขาร จิตออกจากกายกายเนี่ยกับจิตมันคนละอัน เดียวกันเสมอไหร่มันต่างทิศต่างทางกัน จิตคือดวงวิญญาณสังขาร นะคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ รู้จักพิจารณาแยกแยะให้ดีเถอะ เป็นที่ตั้งฐานแห่งกรรมทั้งปวง เมื่อเราไม่ยินดียินร้ายกับมันซะแล้ว ใจเราจะใส สว่าง บอกไม่ถูก